ด้านไหนหัวด้านไหนหาง เงี้ยเงี้ยไปพี่โจปะ พี่โจพี่โจเฮ้ยไม่กูเมน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็พบกับPaPha Channel เลยนะคะ
วันนี้นะคะพาก็จะพาไปแกะค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาแกะบั้ม WayV กันค่ะ อันนี้เป็นบั้ม Awaken the World นะ อันนี้ก็คือสั่งไปตั้งแต่มิถุนาใช่ป่ะที่เขาเดบิวต์อ่ะ ไม่แน่ใจอ่ะ เอ้ยไม่ใช่เดบิวต์เลยวะ comeback take off อ่ะ ไม่ใช่ take off อะไรนะ
จะไปดู
แล้วเพลงเออคือแบบมันนานมากเว้ยจนลืมไปหมดแล้วอ่ะอันนี้
ของแท้
มือคืออันนี้มันไม่มีเว้ยสั่งอันนี้สั่งมาจากเคทาวนะคือ
แล้วสั่งมาจากที่เดียวกันแต่ทำไมอันนี้
ใช่ ของมาถึงบ้านพร้อมกันนะคืออันเนี้ยกดอ่ะมาจากเคทาวเว้ยแต่คือ ไอ้เวอร์สีแดงเนี่ยมีไอ้ แต่อันนี้มันคือไม่มีอ่ะ
เฮ้ยอย่าพูดคำหยาบดิ
เอาเออว่ะมันแบบงงไง แต่จะคิดแล้วก็สงสัย
แต่คือมันก็มาจากที่เดียวกันมันควรเป็นแบบมันควรติดเหมือนกันเปล่าวะ
เออแต่ว่าตอนนี้คือกดเคทาวอยู่แบบไม่อยากยุ่งกับมันแล้วอะทุกคน
ก็เคทาวไงก็ยำไม่แค่น่าจะจบ
เออ สั่งการ์ดน้องจีซองมาถึงไทยจนมาถึงบ้านแม่งเสือกมาบอกว่าบัตรหมดเป็นบ้าแม่ง
มาเราจะมาแกะก่อน
มาแก่ไหนกัน
อันนี้แกะเบอร์สีแดงก่อน เพราะว่าเบอร์สีแดงคือเบอร์ Awaken ใช่ปะใช่ใช่ ใช่แหละ ถ้าไม่ใช่เดี๋ยวก็จะเขียนใหม่นะแล้วเราจะมาแกะดู คือตอน
ตอนนี้อยากได้เสี่ยวจิ้นมากๆมากมากที่สุด มึงว่ากูจะได้ไหม
กูว่ามึงได้เฮนทารี่เฮนทารี่วิน
เฮนรี่กูก็รักวินกูก็รักกูรักทุกคนแต่กูอยากได้เสี่ยวจิ้นไง เสี่ยวจ้าคือมันต้องการยี่ปออยู่ตอนนี้คือมันจะเอาเสี่ยวจ้าอะก็มันขาดอะจริงๆมันเป็นขาดไม่มีแม่กูเลย ไม่ได้ค่อยๆค่อยๆไม่อยากแกะข้างๆเดี๋ยวมันขาดเออนั่นแหละเอาเลย
เฮ้ย
ทำไมตั้มที่มันแกะยากขนาดเนี้ย
ไอ้ชี้ มึงต้องทำยังไงอะ
เดี๋ยวกูดูดิ
โอ้ยทุกคนกูแกะได้แล้ว มา อ่ะ เดี๋ยวค่อยดู อันนี้คือโปส
เดินเดินเดินนี่กะ
คือโปส อันนี้ ไม่เราต้องอ่านอันนี้
ไม่ข้างในดิ
ฝั่งนี้นะ ทุกคนจะเป็นชื่อ member แต่ละคนนะ ก็เริ่มจากคุณเตนวินวินเรียงตามอายุเลยนะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นชื่อเพลง สรุปชื่อเพลงชื่ออะไร Turn Back Time เออ
<laughs> อ่า นี่อันนี้ก็จะเป็น list เพลงนี่ แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบ
แผ่นซีดีตรงนี้ อ๋อ
แผ่นซีดีอยู่ตรงกลาง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชื่อ member
ใช่
โอเค ข้างในก็จะมีแค่นี้
มา
เสี่ยวจิ้นพี่โจ น้องเต็นมันต้องมาทุกคนนะ
เอามันจะอยู่ในนั้นหมดเลยเหรอ
ไม่คนเดียวเป็นโป๊ member เดียว
เหรอ
ใครอ่ะ คุณ กูคิดทำไม ทุกคนคือก็รักคุณ แต่คือแบบตอนแรกมองอ่ะ เป็นน้องเตนเว้ย แต่ไม่ใช่อ่ะโอเคเป็นคุณ
ไม่มีใครที่กูพูดมาเลยอ่ะ กูเสียใจว่ะ
คุณ โอเค
อ๋อเขาจะเป็นแบบโป๊สุ่มด้วยเหรอ
ใช่
เป็นกูซื้อ10เล่มแล้วอุ้ย
มึงซื้ออุ๊ยอะไรอ่ะ
เห็นอะไรข้างในไม่รู้ว่าเหมือนการ์ดเลยอ่ะ เอาการ์ดก็สุ่มอีกทีแล้วปะ
การ์ดไงการ์ดก็สุ่มมีการ์ดกลมกับการ์ดโปสการ์ดอ่ะ
แต่มึงได้ไม่ได้
อยู่ตรงไหนอ่ะอุ้ยนี่ไง
เอามันมีสองอันใช่ไหม อุ้ยแต่กูเห็นแล้วว่ะ
มึงไม่รู้จักอยู่ดีอะ โอเค
โอเคทุกคนทุกคนต้องใจเย็นทุกคนต้องใจเย็นอะไรคือหัวอะไรคือหางดูโปสการ์ดไอ้โปสชื่ออะไรนะโปสการ์ดถูกไหมเออ
เออ ถูกแล้วโปสการ์ดแบบสี่เหลี่ยม
วาง
พี่โจน้องเต็นเสี่ยวจิ้น ยัง โอเค
มึงชอบปะ
อย่างมักเน่ไงชอบอยู่
อ๋อ
โอเคเอาไป
ก็เห็นว่าไม่รู้จักอยู่ดีเนาะ
น้องเต็นเสี่ยวจิ้นพี่โจมาสักคนเถอะมาสักคนเถอะมาสักคน
หรือไม่ก็วินวินอ่ะ เต้นหนอ
ใช่ใช่เต็นอุ้ย
เฮ้ยกูรู้ตั้งแต่แบบเห็นตั้งแต่เงาอ่ะกูเก่งปะ
กูได้เต้นมึงโอเคโอเคสบายใจขึ้นมานิดนึงโอเคอย่างน้อยก็คือได้แบบได้กลุ่ม main ไงได้กลุ่ม main อยู่
อย่างนั้นก็ได้เมนเออ ได้กลุ่มเมนตั้งหนึ่งคน
อ๋อ ปกเป็นสีแดงข้างในเป็นสีดำโอเค
ตอนแรกกูนึกว่ามีสองเล่มกูตกใจเลย
โอเคโอเคมาเจอข้างใน
มาเจอข้างใน
เรากดสนุนแบบว่าอ๋ออันนี้ก็เป็นอันนี้คือเป็นรหัสเว้ยทุกคนเคยเห็นลิงก์ไหมน่าจะไม่เคย หมายถึงมึงอะ
รหัสแบบเอ้ยมึงเขียนพูดกันดิ
อันนี้เป็นรหัสคือ
เหมือนที่พูด
คุยกับมนุษย์ต่างดาวเลยนะ1011อะไรเนี่ย
ใช่เหรอ
เออใช่ แต่วิทยาศาสตร์นะ
มีแปลกแบบไม่ชอบอะ อะไรเนี่ย
อันนี้ก็คือเป็นอันนี้นะแบบ คือคาดหน้า member ทำไมไม่รู้อะคือไม่เข้าใจเหมือนกันอะคาดหน้าแบบคาดไปเลยอะ
ทำไมเขาต้องทำอ่ะ มึงไม่เข้าใจกูจะเข้าใจ
พี่โจแบบไม่ไหวจริงๆอะพี่โจคือหล่อมากอะลูคัสอะคือแบบหน้าเหมือนพี่มินโฮมากอะพี่มินโฮ SHINee อะ
แม่เหมือนจริงพอมึงพูดแล้วเหมือนเลยแม่มันเหมือนอยู่
อันนี้เป็น หยางหยางกับวินวิน
นะนี่อะ
อ๋อเขาชีปปะ
ไม่
อ่ะ อะไรวะเนี่ย
ไม่เขาอาจจะ ship ไงแต่คือแบบส่วนตัวไม่ได้
อ๋อ
เขา ship ยูวิน
ชีฟไง ไม่แต่ยูตะไม่ได้อยู่ในนี้ไง
แล้วในนี้เขา ship อะไรกันอะ
อุ้ยเสี่ยวจิ้น ทำไมภาพน่ากลัวจังวะ
แบบภาพแบบ
แต่ก็มีความหล่อ
ดูนะดูคืออันเนี้ยที่บอกอะ แบบเป็นขาวดำอะ น่ากลัวเนอะ ถ้าเป็นเสี่ยวจิ้นก็คือหล่ออยู่ดีนั่นแหละถึงจะน่ากลัวแค่ไหนขนาดเจ้าหญิงจัสมินเรายังบอกว่าสวยได้เลย
อ่ะอ่ะ
โอ้
เต้นกับคุณนะหน้านี้อันนี้เด้อ
กูโมกไอ้
มุกมันบอกว่ามุกก็มุกเนาะทุกคน
มุกเหอะ
จริงๆแนนน่ะมันรู้จักทุกคนเว้ย บ้า
เฮ้ยไม่ดู
อุ้ยพี่โจมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมอันนี้อย่างเหรอ
เฮนรี่
อืมกูชื่อคล้ายๆกันแหละ
อันเนี้ยนะ เฮนรี่กับพี่โจนะคะลูคัส อันนี้ คุณอ่ะไม่ใช่ คุณเสี่ยวจิ้นวินวินใช่ไหม
แล้วก็รูปแบบ
แล้วก็อีกสี่คนอะใครบ้างนะ เฮนรี่อ๋อเฮนรี่พี่โจ หยางหยางแล้วก็น้องเต็น โอเค
เพลง
นี่รู้สึกว่าอยากได้โป๊แบบนี้ว่ะไม่มีโป๊เขียวไปเดียวเขียวจังวะ หล่อมากกูเคยเห็นที่ไหนไม่รู้อย่าบอกว่าศิลปินเราลงเองก็ได้เนาะ ไม่เห็นนะทุกคนเบบีแปลว่าอิสระค่ะทุกคน ไม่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 เออไม่จำชื่อคนจำได้ไม่ได้จำได้ได้จริงเหรอโอเคทุกคนจำได้ทุกคนจำได้พี่โต้มากเลยอะคือแบบปวดใจมากตอนนี้พี่โต้อะ พี่โต้เหรอจริง เปิดมาก คุณเป็นอะไรไม่เป็นจำได้อยู่แล้ว บ้าพวกเราก็จำได้หมดแหละ
เฮนรี่ไง
เฮ้ยมันจำได้จริงๆทุกคนนี่คือเฮนรี่จริงๆทุกคนได้เนี้ยเออเฮนรี่กับเต็น ว้าว
ภูมิใจไหม อุ้ยเพิ่มหยาบอะ
ไม่เป็นไรกูพูดตั้งแต่ต้นคลิปเลยมึง
ทำมาในธีมเลยเหรอ
อย่าถาม
กล้ากล้า
คือบ้านเนี้ยซื้อไปนานมากแล้วอะจนจำอะไรไม่ได้จนแบบมาถึงไทยแล้วแบบเขาถึงทักแบบเขาถึงบอกว่าแบบเออถึงไทยแล้วแบบเอ้าสั่งไปตอนไหนวะคือแบบลืมอะทุกคนมันนานมากอะนี่มันเดือนอะไรแล้วเดือนพฤศจิกอะมันทีแบบกล้า
อันนี้วินวินนะไอ้ในภาพแบบนี้น่าจะเคยเห็นกันมาบ้างนะเพราะว่านี่ก็เคยเห็นมาเหมือนกัน
วินอะไรก็ดีวินโอ้ยถ้าที่เป็นตัวทุกคนคืออยากได้โปสเตอร์ไงคือจำได้แล้วมันมีโปสเตอร์เป็น แล้วคือแบบไม่ใช่ต้องปิดเป็นโปสเตอร์ แล้วก็อยู่เอ้ยอันนี้มันชื่อเพลงหนึ่งสองเจ็ดวะ เนี่ยพี่โต
จะอ่านว่าซูพีมเหรอ เออว่ะเหี้ยซุปเปอร์มีอะไร คือไม่กูจะบอกว่า superhuman ไม่ขอเนี่ยเออว่ะกูอ่านน่าเชื่อได้ไหม คนบ้านนอกอะที่เขาเคยมีแบบดราม่าตอนนั้นอะซุปเปอร์มีอะไรซูพีหมีอะไรนะ
มีคนอ่านอย่างเนี้ยแกทุกคน
ไอ้ก็คือกูอยู่หนึ่งในนั้นได้ไงวะเนี่ยอะไรวะเขินเลยอ่ะ ไอ้บ้าเออ รูปเนี้ยเสี่ยวจิ้นอะคือน่ารักมากเว้ยคือแบบ เกือบพลิกโพอะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเป็นโพผัวอยู่นะทุกคน แต่ว่าแบบส่วนใหญ่ก็เป็นโพน้องกันอะทำไมอะเสี่ยวจิ้นเป็นโพผัวไม่ได้หรอ
ใช่เนี่ยเป็นใช่ป่ะ ค่ะเฮนรี่ออกไปไม่เห็นเฮ้ยเขาเขียนวันเกิดได้ด้วยนี่เสี่ยวจิ้นเฮนรี่ไงกูทำอย่างนี้แล้วปกติอ๋อเออใช่เข้าแฟนคลับ NCT ได้นะทุกคนเอาดีๆเก่งอ่ะคือเก่งมาก คือไงที่บอกว่าเป็นแบบ
แบบ เออจ้ะ ทำไมกล้องชอบเปลี่ยนสีวะ
จริงเหรอ
มันชอบแบบโฟกัสแบบแปลก
อ๋อนี่ก็เขียนชื่อเต็นแล้วก็วันเกิดวันเดือนปีเกิด
ๆก็จะได้รู้ไปเลยว่าใครเกิดวันไหนจะได้แบบ
ใช่จะได้ไม่หลง
จบ
ไม่ใช่อุ้ยขนาดคุณก็โป๊อย่างเห็นเหมือนกันนะแต่ว่าโปสเตอร์ไม่นี่เท่าไหร่บ้าเราไม่ได้บ้ากามนะทุกคนบ้า บ้ากามค่ะคือโอ้โห เฮนรี่แซ่บแซ่บโพดจริงมึงดูดูปากปาก ทำไมต้องแลบลิ้นแต่ว่า ไม่ใช่
รูปเนี้ยคือ อยากฉีกสองหน้านี้ออกมาเลยอะคือชอบสองรูปเลยอะ
ก็ฉีกไปเลย
ไม่เอา
เออแค่นั้นแหละถ้าไม่ฉีก
เสียจริงกับพี่โจนะคะ ไอ้บ้าเอ้ย
อะไรนะ
เมื่อกี้ว่าอะไรนะคือกูอ่านว่าซูเปอร์ฮิวแมนที่เป็นเพลงของอะไรนะหนึ่งสองเจ็ดอะแต่ไม่ซูเปอร์มีเมื่อกี้มึงอ่านซูเปอร์มีค่ะ เฮ้ยน่า นี่ค่ะนี่ไง
โอ้
นี่ไง ถึงอยากได้โป๊สไงทุกคน คือแต่ว่าเอาจริงๆน้องเต้นน่ารักนะเว้ยพี่น้องก็เต้นเราอะอันนี้พี่โจไอ้เหี้ยกูลืมกีพี่โจอะไปกีน้องเต้นได้ไงวะเนี่ย ไอ้บ้า
ก็คนบ้ากามไง
บ้าไม่ได้บ้ากาม นี่ไงเคยตั้งเป็นรูปโปะอะไอ้รูปหน้าจออะหล่อมากจริงจริง แต่ว่าเป็นโพน้องกันอะจบแล้วเหรอยัง
อันนี้แบบเป็นภาพข้างหลังถ่ายข้างหลังกันอะเออก็คือไม่เห็นหน้าเหมือนเดิมวินวินไงเมื่อกี้วินวินอยู่ตรงกลางอะก็ได้สงสารนะ
รวมรวม ใครอยู่ตรงกลางวะ สงสารนะ
ไม่ไม่กลัวนี่ไงนี่ไงคอนเซ็ปต์บัมอะอย่างเงี้ยแหละเออก็มึงด่ากูเป็นยังไงอะไรเงี้ย ทำไปบัมหนึ่งเหรอ อืมบัมสองอะไรไม่มีอะไรเลยอ๋อต่อไปเป็นเนื้อร้องอ๋อนี่ซื้อเวอร์จีนได้เว้ยเพิ่งรู้เหมือนกันตอนแรกคิดว่าซื้อเวอร์เกาหลีอะ ว่ามันมีเวอร์จีนกับเวอร์เกาหลีใช่ปะเคยเห็นเขาแบบแลกการ์ดอะไรกันอย่างเงี้ยเออน่าจะเป็นเวอร์จีนเนี่ย เพิ่งรู้อะจำอะไรไม่ได้เลยทุกคน จริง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 ออกโซ ตอนแรกแค่นี้ออกโซภาษาเกาหลีไม่ใช่เหรอ ทำไมซื้อเวอร์จีนมาเอ้าก็เป็นคนจีนกูซื้อเวอร์ถูกแล้วเว้ยไม่คือตอนแรกอาจจะสงสัยว่าแล้วอะเวอร์จีนกับเวอร์เกาอะอันนี้นะเป็นรูปรวมเหมือนเดิมรูปข้างหน้าที่เขาคาดรูปคาดหน้าแน่ๆเลยใช่นะถ้าเดาไม่ผิด คือมันนานมากเลยเว้ยถึงได้เนี่ย แล้วเนื้อเพลงนั่นแหละที่เหลือพี่โจ้รูปนี้หล่อมากอยากให้ทุกคนได้เห็นหล่อมาก ใช่ไหมใช่ไหม โอเคก็หมดแล้วเหลือเป็นเนื้อเพลง อย่างน้อยก็ไม่เสียใจที่ซื้อเบอร์นี้ มีตีโทษอ่ะไม่เอานี่มันเรียนกิจอยู่ เบบีเฉยๆเนี่ยอ๋อพี่เตอร์เขียนภาษาอังกฤษให้ด้วยทุกคนแต่ก็คืออ่านไม่ออกเหมือนเดิมนะอ่ะของพี่โจออกได้คำเดียว บอกเหมือนเวชวีแค่นั้นแหละจบจบทุกคนจบแล้วกูกันแปลที่เหลือโอเค น้องเป็นเขียนภาษาอะไรบ้างอะเรื่องจะเป็นภาษาอะไรก็ได้นะน้องเต้นอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเขียนภาษาเกาหลีให้ด้วยเว้ยอย่างๆอ่ะ เฮ้ยวินวินก็เขียน ไม่ชินนี่ไง
เนี่ยพี่โจแหละ
พี่โจเขียนจีนก็คือจีนอย่างเดียว
จริง จริงแบบ
อ้าวน้องเป็นอยู่ไหนฮัลโหล
โหคุณแบบสองหน้าคือของจริงอะ
ทุกคนเขียนดิ เขียนอะไรเยอะขนาดนั้นอะดีอ๋อเขาเป็น leader ไงเออ
อ๋อ เขาต้องเขียนกันเป็นเรื่องธรรมดา
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยเขียนภาษาอังกฤษหมดเลยอะ ไม่ได้เขียนภาษาอังกฤษหมดเลยอะ
ให้มันจบๆไปไง
โอเคแล้วก็
หมดแล้วแล้วมีแค่นี้
แล้วก็น่าจะเป็นนั่นแหละ
หมดแล้ว
โอเค
ไม่แต่พวกบ้านเขาก็ซื้อมาเพื่อโชว์แล้วปะวะใช่ไหมใครจะมาซื้อเพื่อใช้ไว้อะ เคเป็ดค่ะ
ต่อไปเป็นเวอร์ The World The World World
เออใช่ใช่ใช่ไม่มีอ่ะคือของปลอมเหรอเทเท้าต้มดังมากไม่เลยมันนะอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะไอ้ปกสองข้างเนี้ย
อะไร
อะ
เมื่อกี้ไม่มีนี่
อุ้ยอุ้ยแกะได้หรอ ไหนไหนมึงเอา
ทุกคนมันคืออะไร
ของปลอมไม่เคยมีของแปลกๆทำไม มันแกะได้จริงป่ะเนี่ย
แกะไม่ได้นี่
แต่มันต้องมีอะไรอยู่ข้างใน
มีอะไรอยู่ข้างใน
มันต้องแกะว่ะ เออมันแกะได้ ใช่ไหมมันมี
เฮ้ยมีของนี่คืออะไรอ่ะ
อุ้ยได้วินวินออกกูแกะกับได้
อุ้ยคืออะไรอ่ะทำไมคือปกติเขาได้กันด้วยเหรอ
แต่แกะได้มันแกะง่ายปะ ถ้ากูไม่แกะกลับบ้านอยู่แล้วนี่เพราะมันขึ้นอย่างนี้เว้ยเออว่ะมันอย่างนี้ ไม่หรือว่าเขาไม่ได้ติดมาตั้งแต่ต้นแล้วปะเขาแค่ซับซับไปแล้ว
เอาแล้วคืออะไรได้วินวินอ่ะ
มันคืออะไรวะทุกคนหรือว่าสุ่มแต่มึงได้วินวินสองอันนะ
หรอมันคืออะไรทุกคนนะใครรู้ฝากบอกด้วยได้ไหมอะคือมันคืออะไรอะ
แต่ถ้าเกิดสุ่มแล้วมึงได้วินวินสองอันก็คือของจริงอะ
หรือว่านี้ซื้อรอบอีเวนต์วะถึงได้ของช้า
แล้วอีเวนต์มัน
แล้วอีเวนต์นี้ได้คุยกับวินวินเหรอคือบ้านนี้สุ่มแล้วได้คุยกับวินวินนี่เหรอ
คุยแล้วก็คุยกันไปจน
ใช่เขาคุยกันจนจบแล้วนี่
เขาคุยกันจนจบแล้วก็อะไรนี้เราก็แกะผิดอะ
แกะผิดเลยใช่ใช่อันนี้คือแบบน่าจะปิดไว้อย่างเงี้ย
เออแค่นั้นอะแล้วถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นแค่แบบแค่ดึงแค่เนี้ย
ใช่ใช่ใช่ก็คือกูจบไอ้นี่ก็ผิดกันขาดเลยนะทุกคนกูยังมีสติไงของกูยังมีสติไงกูมีสติเลยบ้าไปแล้วเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะเราได้วินวินสองอันอะ
เออมันได้มีสองอันอะ มันน่าจะสุ่มวะ
มาเสี่ยวจิ้นเฮนรี่ไม่ใช่ใช่ผู้ผิดเสี่ยวจิ้นพี่โต้น้องเป็นมา เปิดได้ไหมได้ไหนหัวได้ไหม เงี้ยเงี้ยมาพี่โจ้ปะ พี่โจพี่โจเฮ้ยไม่กูเป็นเสี่ยวจิ้น
เสี่ยวจิ้นเหรอ
ได้เสี่ยวจิ้นได้เสี่ยวจิ้นได้เสี่ยวจิ้น
มึงก็จะกลับไปแปะที่บ้านเลยพังหมดอันนึงกูมีวิธีแปะแล้วด้วยแปะที่แบบจะไม่พังเดี๋ยวบอกโอเค ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
ไหนดูดิ อยู่ไปละ เสี่ยวจิ้นมา
เสี่ยวจิ้นเสี่ยวจิ้นเสี่ยวจิ้นอย่าบอกนะได้อเสี่ยวจิ้นอ่ะกูกี้ตายหาเลยนะบ้านเนี้ยเสี่ยวจิ้นเสี่ยวจิ้น
คือ
ได้แบบได้ทั้งสองอันแล้วอ่ะถ้าได้อันนี้ก็คือบ้านเนี้ยคือได้อเสี่ยวจิ้นอ่ะ บ้านไม่ได้แกะนะทุกคนคือไม่ใช่บ้านแกะนะเพราะไม่คือบ้านแกะ
ไม่ใช่บ้านปลอม
ไม่ใช่บ้านปลอม
เสี่ยวจิ้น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 
มันกลับมา ใช่หรอ
เออจริงด้วย
บ้านนี้คือโดนนี่ปะแล้วได้อะไรยังไม่รู้เลยเนี่ยได้วินวินไปเนี่ย
อันนี้มันคืออะไรยังไม่รู้
เฮ้ยได้น้องเต้นได้วินวินเอ้ยไม่ใช่เอาไว้มาทุกคนตั้งสติอะได้วินวินใช่ปะเอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ได้เต็นใช่ปะบ้านมาเนี่ยได้วงกลมเต็นอันนี้วงกลมเสี่ยวจิ้นแล้วก็ได้การ์ดพี่โจ
แล้วบ้านนั้นได้การ์ดเลย
อย่างเลยเออไอ้บ้าเลยเปิดไม่ลงแล้วอะคือแบบ เขินตายอะข้างหน้าอีกแล้วข้างทำไมวะเนี่ย อันนี้ก็เหมือนหน้าเหมือนเมื่อกี้เลย มือนเดิม แล้วก็
คาดหน้าอีกแล้วคาดหน้าทำไมวะเนี่ย คาดทำไมวะทุกคนรู้เหตุผลที่เขาคาดไหมคือแบบจำไม่ได้อ่ะ
มันเป็นคอนเซ็ปต์เขาแหละ
คือแบบมันนานมากอะตอนเนี้ยคือพี่โจโดนปิดเลยพี่โจโดนอยู่ตรงกลางอะไรเนี่ย ไหนขอดูหน่อยดิใช่แต่ไม่ได้โดนปิดเหมือนวีวีไงวีวีคือไปทั้งครึ่งตัวจมอะ
พูดเหมือนพี่มินโฮเลย ทุกคน
เมื่อกี้ก็ พี่โจป่ะ
พี่โจนำพี่โจเปิดพี่โจเป็น center ของวงใช่ไหมใช่ดิ ใช่พี่โจเป็น center
ใช่ เอาหัวเยอะอ๋อเขาวางคนเหมือนเดิมเลยใช่เหมือนเดิมเลยเขาเรียงตามตัวเลขป่าวะ No ไม่ถ้าเรียงตามตัวเลขนี้น่าจะได้ขึ้นก่อน
อย่างวินวินค่ะ หล่อแท้ว่า
บ้านกูเขินนะกูได้ยินเสียงเต้นอะได้แล้วสองอัน ลอยวะเห็นที่ลอยวะ ลอยกัน แต่ก็ลบภาพนี้ไม่ออกนะต้องหยิบจัสตินไอ้จัสมินอะไม่ไหวจริงจัสมินหูย
ลี่ เบ้าพระเจ้าแท้มึงดูดิ เลยแบบมาก
แต่กูว่าสงสัยดีไว้เสียแต่มาคืออะไรวะ แล้วกูแกะจนฉีกจนขาดอะ
เฮ้ยน้องเป็นแบบดำๆอ่ะ
ฉีกอะไรขนาดนี้วะกูเพิ่งเห็น
เลิศเลย แกะไม่ออก
เราก็ฉีกกันแล้วแล้วได้มีเหมือนกันหมดเลย คือมันคืออะไรมันของปลอมเลย บ้า หรือว่าซื้อรอบอีเวนต์มา แล้วซื้อรอบอีเวนต์มันจะมีอะไรวะก็ได้เรียวคอไงเป็นคอทรายอ่ะ แต่คือเขาก็คอทรายจริงใช่คอทรายจบแล้วไงคอแห้งเลยไม่ได้ทำอ่ะ คนที่สมมติได้คอทรายจริงคือโชคดีมากเลยก็คือได้คอกับจริงๆคืออันเนี้ยฝากพี่กดด้วยเพราะว่ากดเองอ่ะไม่รอดเพราะแบบกดแล้วแบบเคยเคลียร์ภาษีแล้วมันงงอ่ะก็เลยแบบให้พี่ไปทำเองหมดเลยแล้วกัน
อุ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยเอ้ยไม่ใช่อันนี้หล่อ เฮ้ย
อยากจะฉีกสองหน้านี้ไปติดอยู่ฝาผนังเลยไม่ ถ้าฉีกไปโดนใครวะ อุ้ยใคร เป็นยังอย่างค่ะยังอย่างคุณพูดผิดจะพูดอย่างอย่างเมื่อกี้ไม่ความเชื่อโอ้โห พี่โต center เนาะอุ้ยแต่เหมือนผู้หญิงมากเลยลูกนะ center อย่างนี้ใช่ปะไม่ center ใช่ไหม แต่จะได้มีคนโตให้ เราไม่รู้ติดนะ พี่โจ้ไม่หล่อจังวะทุกคนคือแบบเราพี่โจ้ไม่ไหวแล้วอะแต่คือทุกคนเราเมนเสี่ยวจิ้นนะเอาดีๆก่อน ไม่เป็นไร อันนี้ป้าเสี่ยวจิ้นปะไม่ใช่เป็นไงเป็นหยอดเป็นหยอดแล้ว ไอ้นี่ก็ต้องเป็นนี่ดิเป็นอะไรใช่ไหมก็จำได้หมดแล้วอะโทษทีเพื่อน หาใครที่เข้ามาเนี่ยอุ้ยอะไรครับคือแบบตอนใน MV อะคือเห็นไม่ใช่ใน MV คือเขาเรียกว่าอะไรที่มันเป็นลิงก์อะให้เข้าไปดูแล้วว่าต้องใส่รหัสใช่ปะพี่โตแบบโอ้ยคือตอนนั้นต้องแบบวาดรูปเป็นเสื้อปิดไว้พี่เขาว่าแบบมันโปรไม่ไหวอะโปรไม่ไหวแล้วอะ คือโปรแบบโปรบ้าอย่างเงี้ยทุกคนแบบโป๊ะใน MV ยังโป๊ะอะใช่อุ้ยตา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 ย เนี่ยรูปนี้จำได้ตอนนั้นใส่เสื้อลงไปเลยไว้แบบว่าเป็นเสื้อให้พี่เขาปิดไป คือแบบมันไม่ไหวมากเว้ยทำไมต้องทำตัวกันแบบเนี้ยคือแบบกะตายอะคือมันตายจริงๆเว้ยคือมันของจริงอะ ขาวเนาะผมอะผมขาว คิดอะไรครับเนี่ย
อยากให้ดูอ่ะแดงมากทุกคน
จริง
ไอ้บ้าเอ้ย
แดงเหมือนเลือดกำเดาจะหน่อย
ไอ้บ้าไอ้บ้า
เราไม่ได้กามค่ะ
ขอทิชชู่หน่อยดิ ไอ้บ้าเอ้ยเปลี่ยนเลยเสี่ยวจิ้นอันนี้ก็หล่ออ๋ออันเนี้ยที่อยู่ในลิงก์นั่นแหละถูกแล้วเว้ยที่แบบต้องใส่รหัสตรงนี้ไปอ่ะ เนี่ยใส่รหัสอย่างเงี้ยคือตรงเนี้ยแต่คือตอนนี้จำลิงก์ไม่ได้แล้วนะว่าใครเป็นของใครอ่ะคือมันนานมากเว้ยตั้งแต่ตอนนั้นโควิดนอนอยู่บ้านอะ ที่โควิดก็ยังไม่หายเหมือนเดิมทุกคน ต้องให้กูเลยคือเป็นภาพต่อเว้ยอยู่ในลิงก์มันมีเป็นภาพนี้อยู่ ไม่เคยดูกันในลิงก์อ่ะเอาดีๆเคยเชื่อดิ ไปจริงอ่ะ ของเป็นของเพื่อนกูอ่ะ เก่งเก่งเก่งให้กูเบ่งเลยนะกูต่อยเลยเนี่ยวินนี่ที่เมื่อวานที่กูบอกว่าเหมือนของอันเนี้ยที่เออนั่นแหละแต่คือนึกไม่ออกไงว่าแบบจะเคยเจอที่ไหนอ่ะ ไม่จีบตาได้นี่ คมคม
ขาโบ๊ะ
ขาโบ๊ะขาโบ๊ะขาโบ๊ะไม่ขาว
มันขาวมันลูกขาวค่ะ
ขอร้องเราไม่ได้กาวขนาดนั้นคือมันขาวจริงๆเว้ยเป็นรูปอะขาโบ๊ะอะพูดอยู่อุ้ยขาโบ๊ะอุ้ย ดีอยู่นะไอ้บ้าเป็นแบบร้อนๆเลยติดไหม ผมมาร้อนๆติดไหมติดไหมไอ้ นี่คุณนะคะ นี่ไอ้บ้าเลยกูจะบ้าตายแน่เลยเนี่ยคือเราไม่ใช่อู้ร้องเป็นซีทัว ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าไอ้บ้าบ้า
ตามขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ ต้องเป็นโป๊อะไรอ่ะป้าที่เรามาตีคนก็โป๊เหมือนกันไม่ใช่คนโป๊จังวะ อันนี้อยู่ในน้ำแล้วถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ให้ทายค่ะก็รู้แล้วไงก็ให้ฝึกทายกัน
เฮนรี่เฮนรี่ทุกคนเฮนรี่ ดูดิ
คือถ้ามันแดงอ่ะคือมันแดงแล้วแหละถูกแล้วมันก็คือแยกหน้ายากไงเข้าใจคือแบบเปียกๆกับผมเปียกๆอ่ะ
อยากไปสระผมให้ ให้ดูสระผมแบบร้านไงแบบใส่เสื้อแบบร้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบสวยอ่ะ
ไอ้บ้าเลยอ่ะต่อไปก็เป็นเนื้อเพลง
ปกติไม่มีอะไรเราก็ไปดูที่เขาเขียน
เขาก็ไปเขียนเหมือนเดิมไหม
อุ้ยตาย คือผิดบ้านผิดเล่นอยู่
ดูใจเห็นคืออยากขายอ่ะพี่โตนะคะทุกคน
คือตอนนี้ผิดบ้านผิดเล่นถือไม้เดียวละ
พี่โตอ่ะทุกคนพี่โตว่าตาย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  ภาพนี้เหมือนเคยเห็นแต่ไม่เคยเห็นเคยเห็นนะอันนี้วินวิน
เคยเห็นตอนที่เขาแบบโปรโมทบ้านเหมือนกัน
เราคงจำไม่ได้อ่ะคือมันนานมากอะทุกคน อันนี้เคยเห็นอยู่อันนี้เคยเห็นอยู่
อ๋อขาวๆปะ
ค่ะบอกว่าคุณ ยังไงเฮนรี่อยู่ในที่อยู่ในน้ำอ่ะ อุ้ยเป็นหล่อจังวะก็น่ารักอ่ะ ไอ้ดีอยากให้เห็นอ่ะอยากให้รักน้องเต็นกันเยอะๆเพราะน้องเต็นน่ารักมาก เสิร์ฟช่องกูบิน ไอ้บ้าคนมันรักอ่ะ
แล้วมีคนมาบอกกันความคิดเห็นอีก
อันนี้ก็เขียนสิ้นนะถ้าจบแล้วว่าหมดปะหมดแล้ว
หมดแล้วที่เหลือก็เขียนหมด
เขียนเขียนเหมือนเดิมเขียนเหมือนเดิมไม่เขียนอะไรเนี่ยที่แบบน้องเป็นแบบเขียนภาษาอังกฤษหมดเลยอ่ะ
ให้มันจบๆไว้
มีออกไง
ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ออกอ่ะจบฝั่งเลย
ภาษาจีนยังง่ายกว่าอีก
โอ้ยแล้วก็มีภาพจบดีที่ไม่มีใครอยู่ตรงกลางอ่ะ คือแบบไม่ได้อยู่ตรงกลางรูปเนี้ย จบโอเคก็หมดแล้ว
ไอ้บ้าเอ้าทำไมสีอ๋อไม่มีอะไรเลยมันบ้าไอ้อะ อันนี้คือของเออใช่สรุปทุกคนถ้าใครรู้ว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ เป็นบอกหน่อยนะเพราะว่าเราไม่รู้อ่ะเราแบบเปิดมาก็งงเลยเอออะไรวะแล้วยิ่งบ้านเนี้ยมันไม่มีที่ติดข้างหลังแบบเนี้ยเออยิ่งแบบเป็นของปลอมปะวะปกติเราจะดูไงมันเป็นของแท้ของปลอมเพราะว่าถ้าเกิดมันติดมันจะเป็นของปลอมไว้บ้านมันอื่นอ่ะใช่ ถ้ามันเป็นของจริงบ้านมันอื่นอ่ะแล้วนี่ก็แกะง่ายด้วยนะตรงเนี้ยใช่ง่ายแบบง่ายมากไอ้นี่คือแบบเป็นปีอะดูดิคือตอนนี้ยังแกะได้เหมือนเดิม ก็เลยไม่ได้เหมือนเดิมเก็บไว้ข้ามไป โอเค
สรุปก็ตามนี้แหละ
ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
ไม่นกเหมือนเดิมค่ะ
เดี๋ยวก็รอดูบั้มหน้าจะเป็นบั้มใคร น่าจะเป็นบั้มใครวะบั้มหน้าถ้าที่เราเดามา
ตอนนี้บัม SuperM อะ บัม NCT ไง
จะมายัง NCT มาตอนไหนมายัง
มาแล้ว คือตอนนี้อ่ะคือไอเดียส่วนตัวสั่งไปกับบ้านแทยง เต็นไทยแลนด์นะคือเป็นบ้านแบบแทยงกับเต็นอะนึกออกปะแบบอยู่อย่างเงี้ย
บ้านแทเต้นอะ
เอออย่างนั้นแหละ
ถ้าพูดอย่างนี้ก็ได้มันจะเป็นเทยงเต้นนะ
ก็เขาเขียนไว้อย่างเงี้ยแทยงไทยแทยงคูณเต็นไทยแลนด์เออ
อืมอืม
คือเขากดช้างไงมันอาจจะมาถึงช้ากว่าคนอื่นก็ไม่รู้ส่วนบั้ม
SuperM
ตอนแรกอะที่บอกว่าจะเปิดเป็นบั้มน้องออฟอะเพราะว่าลืม WayV เว้ยจริงๆแล้วอะเออส่วนน้องออฟอะ
อ๋อแล้วน้องออฟจะมาตอนไหน
วนไปวนมาอยู่ในเกาหลีอยู่ยังไม่มาถึงไทยง่ายๆตัดไปเลย SuperM นี้ไม่แน่ใจก็ไม่รู้เหมือนกันเดาเองเนาะเพราะตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
แล้ว NCT บังคือมาแล้วใช่ป่ะ NCT อ่ะมาแล้วใช่ไหม
มาแล้วมาแล้ว ก็ไม่รู้
ก็มีแค่นี้แหละเดี๋ยวก็มาเรื่อยๆแหละบ้ามา
ตามนั้นแหละ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ทุกคนอยากให้เราทำคลิปอะไรแบบแปลกๆใหม่ๆเม้นมาได้ไหมเม้นแบบ
เออใช่ใช่เม้นบอกอ่ะ
เม้นมาช่วยคิดหน่อยเพราะตอนนี้คิดไม่ออกเลยเพราะว่าเดือนธันวาเดี๋ยวมันจะว่างไง
ใช่ มันไม่ได้ช่วงคำไงแล้วแบบช่องมันจะว่างเพราะเราก็ไม่รู้
แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรอ่ะทุกคนแบบช่วยกันคิดนะถ้าใครอยากให้เราทำอะไรอย่างเงี้ยแบบเม้นมาบอกเลยนะเพราะตอนนี้เรากำลังคิดอยู่ว่าช่องเราจะทำอะไรดีอะไรเงี้ย
อืม อืมใช่
ก็เลยอยากให้ทุกคนขอความช่วยเหลือจากทุกคน
ใช่
เพราะว่าทุกคนอยากดูอะไรเราก็จะทำให้ไง แต่เพื่อเราทำออกมาทุกคนไม่อยากดูมันก็ไม่มีวิวกันพอดี
ใช่เสียใจอ่ะ
แบบคลิปอะ แบบช่วยหน่อยนะบางคลิปเราตั้งใจทำอ่ะแล้วแบบมันไม่มีวิวอย่างเงี้ยเราเสียใจนะเฮ้ยทุกคนเราไม่ได้แบบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฝากติดตามด้วยแล้วกันเนาะกับช่องเราอะเนาะ
ใช่ อืม
แล้วถ้าเกิดมีใครอยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์ไว้เลยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะบ๊ายบาย